วันนี้น้องสมายมีวิธีการใช้ทางออกฉุกเฉินหากเกิดเหตุไฟไหม้รถบัสมาฝากกันค่ะ โดยรถบัสจะมีทางออกทั้งหมด 6 ทางคือประตูทางขึ้น ประตูกลาง ช่องดูดอากาศด้านบน กระจกที่เขียนว่าทางออกฉุกเฉิน ซึ่งต้องใช้ค้อนทุบช่องดูดอากาศเหนืออันด้านหน้า และประตูฉุกเฉินด้านหลังขวา โดยวิธีเปิดประตูฉุกเฉิน ให้เปิดฝาครอบ แล้วบิดตามเข็มนาฬิกา ก่อนใช้ตัวกระแทกออกไป
โดยเราต้องดึงสลักสีแดงเพื่อเปิดฝาสีเหลืองนี้ออกมา แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือหมุนตามที่เขาเขียนไว้ หลังจากนั้นเราจะได้ยินเสียงลมดังฟู่ แล้วเราก็หันไปดูที่ประตูได้เลยครับ ถ้าประตูเปิดช้าให้ดันประตูลงมาหน่อยครับ แล้วใช้ตัวดันประตูออกไปนอกรถ หลังจากนั้นคุณจะสามารถออกจากรถบัสได้ครับ
ประตูฉุกเฉินต้องมีขนาดไม่น้อยกว่า 40 เซนติเมตร กว้างไม่น้อยกว่า 120 เซนติเมตร และอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่าย เช่นด้านข้างหรือท้ายรถ ประตูจะต้องไม่มีสิ่งกีดขวางหรือการติดตั้งอุปกรณ์ใดๆที่ทำให้การเปิดใช้งานยาก ต้องสามารถเปิดได้จากทั้งภายในและภายนอก โดยไม่ต้องใช้กุญแจ และต้องมีป้ายบอกตำแหน่งประตูฉุกเฉินอย่างชัดเจน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ การตั้งสติ หลีกเลี่ยงการตกใจ เพื่อป้องกันการเหยียบกันหรือการบาดเจ็บเพิ่มเติมค่ะ